สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกู้ภัยฟาดกลับแรงแซนเพื่อนแตงโมหลังพูดกลางรายการไม่คิดว่าจะอยู่บนบกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหตุให้เสียชีวิตในเวลาต่อมาล่าสุดในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจไฮโซปอกระติกจ๊อบและแซน4คนบนเรือแตงโมนิดาโดยที่กระติกบอกว่าตนไม่เคยหลอกแตงโมเขาคือเพื่อนหนูจะหลอกทำไมหนูไม่เคยหลอกเพื่อนชวนไปเที่ยวไปลงเรือมีหลักฐานแค่ไม่ได้เอามาให้ใครดูไม่ได้เอาเพื่อนไปเป็นเด็ก entertain โดยช่วงหนึ่งของรายการด้านแซนก็ได้กล่าวขอโทษกู้ภัยและทุกท่านที่มาช่วยเหลือวันนั้นเนื่องจากวันนั้นตนเองตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมีกิริยาที่ไม่เหมาะสมไปบ้างซึ่งตอนแรกตนเองไม่ทราบว่าเป็นพี่ๆกู้ภัยคิดว่าเป็นชาวบ้านแถวนั้นมายืนและไม่เห็นอุปกรณ์การช่วยเหลือเพราะคำว่ากู้ภัยคิดว่าจะมีเรือมาช่วยเราแต่อันนี้เขายืนอยู่บนบกไม่คิดว่าเขาคือพี่ๆกู้ภัยที่มาช่วยเนื่องจากตนเองแจ้งกู้ภัยทางน้ำไม่คิดว่ากู้ภัยจะมายืนอยู่บนบกล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการแห่แชร์โพสต์ของกู้ภัยท่านหนึ่งหลังจากที่ฟังคำสัมภาษณ์ของแซนในรายการโหนกระแสโดยได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าคุณคิดว่าพวกผมเป็นปลาเป็นนางเงือกหรือไงกู้ภัยไม่ใช่ปลาจะได้ลอยน้ำอยู่ตลอดทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ